ก็ <coughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ที่เห็นอยู่ในหน้านี้ก็เพราะว่าจะมาสอนทุกคนเล่นเกมอันเนี้ย Touken Ranbu แล้วก็อะไรก็ได้อะที่มันเป็นของ Dmm นะคะ จะเป็น Touken Ranbu หรือว่า Kantai ก็ได้ วิธีนี้ใช้เล่นเกมได้ทั้งสองเกมนี้นะคะ ก็จะมาสอนตั้งแต่ step แรกจนถึง step สุดท้ายเลยนะคะ ก็วิธีการก็คือจะต้องสมัครเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสมัครสมาชิกของ dmm.com นะคะ โดยการจะใส่ลิงก์ทุกอย่างไว้ด้านใต้นะคะ จะค่อยๆสอนเลยนะ ก็ให้มาตรงนี้นะคะ user registration แล้วก็ login ให้มาตรงนี้นะคะ สีเหลือง ก็คือเป็นการสมัครใหม่นะคะ ก็จะสมัครใหม่ให้ดูเลย วิธีสมัครนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ เดี๋ยวนะ ไม่แนะนำให้ใช้ Facebook แล้วก็ Google Plus นะคะ มันจะจับได้ว่าเราอยู่ประเทศอะไร ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ วิธีการสมัครก็คือให้ใส่อีเมล address แล้วก็ password นะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่แต่ขอเซ็นเซอร์นะคะ อันนี้จะสมัครใหม่ให้ดูเลยแล้วกันนะคะ password เอาอะไรดี โอเค พอเสร็จใส่เสร็จแล้วนะคะ ให้ติ๊กถูกตรง receive dmm.com email magazine นะคะ หรือว่าใครจะไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะคะ มันเหมือนเป็นการรับข่าวสารจาก DMM นะคะ ก็ให้กดตรงนี้นะคะ transmit a certification email นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ อีเมลอะ confirm email โอเค เดี๋ยวจะไปทีละขั้นตอนเลยนะคะ เมื่อกี้ใช้ Hotmail สมัครนะคะ ก็ต้องเข้า Hotmail เพื่อที่จะไป confirm อีเมล แมมแมมยำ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 โอเค ก็อีเมลใครอีเมลมันนะคะ <coughs> โอ้ยนี่นะคะ พอเข้ามาปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ รูปไม่ต้องไปสนใจนะคะ รูปเมื่อนานมาแล้ว <laughs> จะเป็นอีเมลจาก Dmm นะคะ User Registration ให้กดเข้าไปนะคะ แล้วก็วิธีการ confirm อีเมลเนี่ย ให้กดตรงนี้นะคะ กด แล้วมันจะ confirm นี่ มันก็จะบอกว่าเราทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะ Login now หน้านี้ก็ปิดไปเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอามาไว้ข้างหน้าสุด อีเมล หน้าอีเมลก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วล่ะ รอสักครู่นะคะ เท่านี้นะคะก็จะล็อกอินแล้ว เดี๋ยว ขอทำให้ดูเลยดีกว่า วิธีล็อกอิน พอเรากลับมาหน้านี้นะคะ เมื่อเราสมัครเสร็จปุ๊บ ให้กดตรงล็อกอินนะคะ นี่ แล้วมันจะเป็นหน้านี้นะคะ ก็ให้ใส่อีเมลที่เราสมัคร แล้วก็password ที่เราสมัครนะคะ โอ้ย พิมพ์ผิด hotmail.com ก็จะมีให้กด Save ID หรืออีเมล แล้วก็ Save Password นะคะ หรือจะให้มันล็อกอินอัตโนมัติครั้งหน้านะคะ ก็ใครสะดวกอันไหนก็ทำไปเลย ติ๊กไปเลยนะคะ นี้รอมันล็อกอินก่อน โอเค ก็เท่านี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการสมัครเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เกมออนไลน์ของ Dmm เนี่ย เขาจะบล็อก อะไรนะ เดี๋ยว เขาจะบล็อก IP ของต่างประเทศนะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ The following service are available in your area ก็คือมันจะไม่ เราจะไม่สามารถเล่นได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ประเทศไทย IP ก็จะเป็น IP ประเทศไทย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้คือจบเรื่องการสมัครนู่นนี่นั่นแล้วนะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการวิธีการเปลี่ยน IP นะคะ ให้เป็น IP ญี่ปุ่นเพื่อที่จะเล่นได้ อะไรขึ้นเนี่ย โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ ให้มาตามลิงก์นี้เลย ลิงก์นี้นะคะ มันจะเป็นลิงก์เอาไว้เช็ค IP ของเรานะคะ ว่า IP เราตอนนี้เป็น IP ประเทศอะไรนะคะ มาดูตรงกรอบสีฟ้าตรงนี้นะคะ ดูตรง country นะคะ จะยังเป็น Thailand ยังเป็น Bangkok Thailand อยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้ให้ดูไว้ก่อนเฉยๆ เสร็จแล้วต่อมาเรามาที่ลิงก์นี้เลยค่ะ ลิงก์ตัว VPN Gate Client Download นะคะ เป็นตัวเปลี่ยน VPN นะคะ ให้กดโหลดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตึ้ง พอโหลดปุ๊บ นี่ก็กดเซฟ กดดาวน์โหลดอะไรก็ว่ากันไปนะคะ พอกดโหลดปุ๊บ เราจะได้เป็นไฟล์อยู่ไหนวะ นี่นะคะ ไฟล์ RAR นะคะ อันนี้ไม่ต้องแตกไฟล์นะคะ ให้มาที่ตัวนี้นะคะ นี่ VPN Gate ที่มันตรง type มันบอกว่าเป็น application นะคะ ให้กดดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งแง <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> นี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ จะบอกว่า กรุณาดูให้จบนะคะ ดูให้เข้าใจแล้วก็ดูให้จบ เพราะว่า ถ้าเกิดดูไม่จบเนี่ย แล้วก็จะมีปัญหาอีกนะคะ กด next นะคะ แล้วก็มันจะมี2ตัวเลือกให้เลือกนะคะ ให้เลือกอันข้างบนนะคะ Soft Ether VPN Client นะคะ แล้วก็กด next แล้วก็ next แล้วก็ next แล้วก็ อันนี้เลือกที่ตั้งนะคะ อันข้างบนคืออัตโนมัติเลย Drive C Program Files อะไรของมัน ส่วนอันนี้ก็คือเราสามารถเลือกที่เก็บได้นะคะ แล้วก็อันนี้แนะนำให้ ตั้งเป็น Drive C ที่มันตั้งมาให้อยู่แล้วนะคะ กด next แล้วก็ next แล้วก็รอมันโหลดนะคะ โอเค รอไปนะคะ แน่แม่ ตรงนี้ปิดไปเลยก็ได้นะคะ อ่ะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอดี เมื่อกี้ อัดจนจบไปแล้วแหละ แต่ว่าพอมาดูอีกทีนึง มันช่วงตอนที่สอนเปลี่ยน VPN มันหายไปนะคะ ก็มาสอนใหม่ก็ได้เนาะ ก็หลังจากที่ดาวน์โหลดไอตัว อันนั้นเสร็จแล้วนะคะ ให้กด finish นะคะ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ กด finish ปุ๊บ มันจะรันตัวโปรแกรมนี้อัตโนมัตินะคะ พอมันรันขึ้นมาปุ๊บ จะเห็นว่ามีตัวนี้กับตัวนี้นะคะ มี add VPN connection แล้วก็ VPN gate public VPN relay server อะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปอันที่2นะคะ ที่มันยาวๆเนี่ย แล้วก็จะขึ้นหน้าต่าง มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา ให้ refresh 1 รอบ refresh list นะคะ 1 รอบ พอ refresh ปุ๊บ ก็จะเจอ ก็เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ เลื่อนหานิดนึงจะเป็น ดูตรง region นะคะ จะเป็น Japan ก็ให้ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็กด agree โอเค แล้วก็รอ เดี๋ยวมันจะ connect อัตโนมัตินะคะ ไอ้พวกนี้ก็กด close โอเค อะไรก็ว่ากันไป พอเรา connect เสร็จปุ๊บเนี่ย status มันจะขึ้นว่า connect นะคะ เท่านี้ VPN เราก็เปลี่ยนเป็นของ IP ญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวจะ <laughs> โอ้ยสอนเสร็จแล้วต้องมาเข้าใหม่อีก แย่แย่แย่ ก็อันนี้เซฟลิงก์เอาไว้เตรียมไปแปะแล้วนะคะ ทำไม อยู่ดีๆมันตัดอะ ตอนอัดก็ว่า อัดมา 13 นาทีนะ 10 กว่านาที แล้วก็ล็อกอิน เดี๋ยวขอตัดไปตอนล็อกอินอะไรเสร็จแล้วกันนะ โอเคนะคะ หลังจากล็อกอินเสร็จ แล้วก็เปลี่ยน VPN เสร็จแล้วนะคะ ให้มาที่ตรงนี้นะคะ ออนไลน์เกมนะคะ ตรงนี้จะเป็นออนไลน์เกม หรือไม่ก็เข้าลิงก์จากที่ให้ไว้ด้านล่างแล้วกันนะคะ ก็จะให้ลิงก์ของโทเค็นแล้วก็ของคันไตนะคะ ก็พอเปลี่ยน VPN เสร็จปุ๊บก็เข้าเกมได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะเข้าเกมนะคะ มันจะมีให้เขียนกรอกอะไรนะ ชื่อเล่นแล้วก็วันเกิดนะคะ ก็ใส่ไป ชื่อก็เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ มันไม่มีคนเขียนซ้ำอยู่แล้วแหละ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยนิยมใช้ชื่อภาษาอังกฤษตั้งกันเนาะ เขาก็ใช้ภาษา
ただいま準備中です。
ของเขานั่นแหละ
少々お待ちくださいね。Touken Ranbu、開始です。
โอ้ย ไฟล์ไม่น่าหายเลยอะ
Touken Ranbu、開始します。よろしくお願いします。
ไฟล์ก่อนหน้านี้ไม่น่าหายเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราสอน
実戦闘連中ならともかく、
เอา
俺を使うならもうちょっと手入れに気をつけな。
อันนี้มัน ID อันนี้มัน ID ที่เล่นไปก่อนหน้านี้นี่นา อ้าว เกิดอะไรขึ้น
遠征部隊が帰ってきたな。ご苦労ご苦労。
กลับมาจากไปหาวัตถุดิบแล้วนะคะ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย หน้าหาวัตถุดิบนี่จะรอนานหน่อยนะคะ ไม่รู้ทำไม นี่ไม่ได้วัตถุดิบอะไรเลยเนี่ย แล้วจะไปทำไมพวกเธอ โอเค ก็ก่อนหน้านี้นะคะ สอนเกี่ยวกับตั้งชื่อเล่น อะไรอย่างนี้ไปนะคะ ไฟล์หายไปไหนก็ไม่รู้อะ ไฟล์มันไม่ได้หายนะ แต่ว่าช่วงตอนที่สอนเข้าเกมเนี่ยมันหายไปนะคะ เราก็เลยงงเลย ก็ถ้าเกิดเปลี่ยน VPN ได้ก็เล่นได้แล้วล่ะค่ะ ก็เข้าตามลิงก์นะคะ สำหรับวันนี้ก็สอนแต่เพียงเท่านี้ ก็ถ้าใครมี IDM นะคะ เนี่ย IDM เจ้าตัวเนี้ย ใครมีก็ให้มาตั้งค่า ดาวน์โหลดตัวเลือก แล้วก็ติ๊กเอาติ๊กถูกของ Google Chrome ออกนะคะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาตอนที่เข้าเกมใหม่ตอนครั้งแรกเนี่ย ถ้าเกิดติ๊กเป็น Google Chrome อยู่เนี่ย มันจะเด้งดาวน์โหลดไฟล์เสียงอัตโนมัตินะคะ ก็จะไม่สามารถเข้าเกมได้ ให้ไปกดติ๊กถูก Google Chrome ออกนะคะ มันจะได้เล่นได้นะ ก็สำหรับวันนี้ สอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ทำได้ ถ้าเกิดเปลี่ยน VPN ได้ก็จะเล่นได้ทั้ง Touken Ranbu แล้วก็ Kantai Collection นะคะ ก็แต่ตอนนี้เซิร์ฟ Kantai รู้สึกว่าจะเต็มแล้วนะคะ เมื่อวานมี 18 เซิร์ฟเต็ม 18 เซิร์ฟ วันนี้เราเข้าไปเช็ค เพิ่มเซิร์ฟมาใหม่เซิร์ฟหนึ่งแล้วก็เต็ม <laughs> แบบ 10 โมงเองอะ เต็มแล้ว เอ้ย แต่ว่าบ้านเขา แต่ว่าที่ญี่ปุ่นก็ 10 เที่ยงแล้วนี่หว่า บ้านเขาเร็วกว่าบ้านเรา 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ อ่ะ เสร็จแล้ว วันนี้ ได้ ก่อนหน้านี้ได้ อันนั้นไว้หรือเปล่าเนาะ ตีดาบไว้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้ตีไว้ แต่ว่าเมื่อวานเอาดาบไปต่อสู้มานะคะ ยับเยิน ยับเยินหลายแสนมากเลย ยับเยินหลายแสน เดี๋ยวให้เขามารักษาพักตัว รักษาใจ รักษาตัว รักษากาย ร่างกายก่อน
このまま朽ち果ててしまっても構わなかったんだがな。
さて、次のために直してく。
銃や大砲に出番が取られないなんていい感じだぜ。
อันนี้ก็เปิดแมป2แล้วนะคะ เอ้ย หรือเปล่า เขาเรียกว่าแมปเนาะ 2-1 นะคะ ยังไปไม่ถึงบอสเลยอะ เพราะว่าพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ อะไรนะ ดาบแดงไป2ตัว โอเค รอให้ถึงบอสแล้วกันนะคะ งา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 
情報をよこせ。陽動に気をつけろ。
บาดเจ็บหลายแสนเลยตอนนี้ ทีมที่ให้ไปหาวัตถุดิบกลับมาก็หาไม่ได้ กลับมาวัตถุดิบก็ไม่ได้เลยสักอัน แล้วจะให้ไปทำไมล่ะเนี่ย
よーし、一丁やってやろうじゃねえか。そら目つぶしだ。
その目、気に入らないな。
よう狙ってバン。
何くそ。
それで殺そうと。
捕まえた。えいや。
ช่วยทำให้ตัวใดตัวหนึ่งมันตายสักทีหน่อย
そらよ。
切る。
銃は剣より強しじゃ。
ほたえなや。
捕まえた。
油断しましたね。
塚まで通ったぞ。
โอเค ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้าหรือเปล่านะคะ
当然だろ。
พอดีว่าไม่ได้ใส่หูฟัง เสียงมันอาจจะรีเลย์เข้าใหม่นะคะ
いいもん見っけた。
โอเค เจอบอสแล้วนะคะ
ここが敵の本拠か。
สู้เขานะ อันนี้อันสุดท้ายแล้ว
殴り込みだな。
เปิดแมปให้ได้
情報をよこせ。陽動に気をつけろ。よーし、一丁やってやろうじゃねえか。そら目つぶしだ。
その目、気に入らないな。
銃は剣より強し。じゃ。
血で汚れているくらいでちょうどいい。
ในความเป็นจริงก็ฆ่าให้ตายทีละตัวก็ดีนะคะ
こんなところで。
แต่ละคน
それ。
油断しましたね。
塚まで通ったぞ。そら目つぶしだ。
切る。
ทำไมตีเบาจังเลย
勝てばええんじゃ。勝てばな。ぶっ殺してやる。
お命もらいます。
切って殺すのはお手の物。
สู้เขานะคะ
捕まえた。
油断しましたね。
เย้ ตายหมดเลยอ่ะ อ๋อ ก็ถือว่าโอเคนะคะ
当然だろ。
เฮ้ย ดอบดาบ ดอบอะไรนะ เฮ้ย อย่าเอาตัวซ้ำกันละกัน
乱
เฮ้ย
藤四郎だよ。ねえ、僕と乱れたいの？
นี่มันผู้หญิงชัดๆเลย <laughs> สาวดุน สาวดุนเหรอเนี่ย โอเค
任務ちゃんとやってるようだな。感心感心。
ก็ โอเคแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรอยากถาม ก็ถามได้นะคะ เดี๋ยวจะคำถามไหนตอบได้ก็จะพยายามตอบนะคะ อันไหนตอบไม่ได้เราก็คงไม่ตอบนะ อาจจะบอกว่าไม่รู้หรืออะไรอย่างนี้อย่าโกรธกันนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะ ก็ถ้าสงสัยอะไรถามได้ค่ะ แต่ว่าอย่าถามเรื่องเกมนะ <laughs> เราก็มือใหม่เหมือนกัน โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย